นะครับ
นี่นะครับดูนะครับผมคนคน burn นะครับผมคน
อ่า
เออ
เปิด
อ่าดูนะครับผมดูนะครับผม นี่ครับผมหน้าแขว burn burn ให้มันห่อเลยห่อเลย เออนั่นแหละนั่นแหละแหละอีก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 ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ ครับผมเนี่ยฮะ ปลาหมึกกล้วย burn ไฟนะครับผมหอมโคตรหอมอ่ะ
หอมเลยครับ กินนี่ทะลุโทรศัพท์ไปเลย
อืม เด็ดลูกโอเค เดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้ว อ่ะน้ำจิ้มราดตะเกียบคีบ นี่ฮะนี่ฮะนี่อะไรอย่างเงี้ย จิ้ม กินเลยกินเลย
ลองกินโชว์ด้วยเนี่ย
เฮ้ยกินโชว์ด้วยดิกินโชว์ด้วย
ไม่ไม่
เป็นครับเป็นครับอ่ะยังไม่กินเหรอ
ไปเรียบเรียบปอบปลาบอลอ่ะ
ยังครับยังครับ
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ
ซ้ายขวา
รสชาติเป็นไงวะไหนลองไง
เจ๊เลยมันขึ้นมันขึ้นมันวิ่ง
ไส้ก่อย
อร่อยไหนใช่ไหม
ไส้ก่อยเปรี้ยวเค็มๆหน่อย
มันวิ่งมันวิ่ง อืม
อืมปลูกย่างอืมง่ายขม
เดี๋ยวเลยนี่
อืม
ได้เลยอ่ะ
อือหือ
ให้เมียนี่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 คนท้อง
อืม หมดแล้วเหี้ย ขอบคุณครับ
ชอบ